อ่าวันนี้มาร่วมงานกับทาง Grab เป็นไงบ้างมาชุดเขียวด้วยสายเขียวเลยวันนี้
ใช่ก็ตัดชุดมาเพื่อ Grab Food เลยค่ะ
อ่า
ใช่ ใช่เพราะว่าก็เขาเป็น Mega Sale Mega Wish เนาะแล้วก็เป็นส่งมอบความสุขเวลาเรากินอาหารเนาะก็แบบมอบความสุขให้ทุกคนนะคะ
อ่า
แล้วเขาก็มีโปรโมชั่น
เออผมไม่ใช่พิเศษ
ใช่สิบเก้าบาทกับเมนูคิดก็ฝากเพื่อนๆสั่งกันเยอะๆนะคะ
เออ
แล้วก็ทานอาหารกันอร่อยๆด้วย
ปกติในในอยู่ต่างประเทศพอมาอยู่เมืองไทยมีโอกาสได้สั่ง Grab บ้างไหมสั่งอาหาร
ทุกวันเลยค่ะด้วยปกติเนี่ยเป็นคนที่อยู่บ้านอยู่แล้วค่ะ
Grab
พอมี Grab Food ก็เลยสะดวกมากเลยสั่งทุกวันไม่ได้ออกไปไหนใช่อยู่บ้านกินทานข้าว
มันมันตอบโจทย์ชีวิตเราไหมในการที่แบบเออมันสะดวกความสะดวกสบายในการสั่งอาหาร
มาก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 ๆจริงๆมากๆจริงๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยออกจากบ้านอย่างเน่บวกกับเออเวลาเขามีโปรโมชั่นลดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่าฮะ
นอกจากเราจะสั่งให้ตัวเองเราสามารถสั่งให้คนอื่นได้ด้วยเน่ส่วนมากเวลาทำงานก็คือสั่งให้คนในกองทานกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีความสุขนะแล้วเขามีโหมดที่สามารถสั่งร่วมกันกับเพื่อนได้ด้วย
อ่าฮะ อ่า อ่า
ใช่แบบว่าช่วยกันสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีมากเลย
แต่ปลายช่วงปลายปีนี้มีโปรโมชั่นพิเศษกับสำหรับงานนี้อ่า
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่ามันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างฮะเนเน่พอรู้ไหม
โปรโมชั่นมีอะไรบ้างโปรโมชั่นหนูว่ามันมีเยอะมากมากเลยค่ะใส่โค้ดอะไรต่างๆที่มีผูกกับบัตรเครดิตก็มีหรือว่าที่เป็นแบบกับเค
อ่า
แบงก์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆสามารถไปติดตามได้
อ่ะชวนชวนคนมา ใช้บริการทางกับทาง Grab กัน
ได้ค่ะก็ฝากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะมาใช้บริการ Grab Food นะคะ
พร้อมโปรโมชั่นด้วย
พร้อมโปรโมชั่นด้วยช่วยอำนวยความสะดวกเรามากๆในการสั่งอาหารนะคะ
อ่ะในในช่วงนี้เป็นไงบ้างกับการใช้ชีวิตในประเทศไทย
หนู happy มากค่ะแล้วก็กลับมารับงานที่ไทยมากขึ้นแล้วก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่ในไทยใช่
อ่าฮะ อ่าฮะ ไอ้จริงๆแพลนชีวิตของเราตอนนี้คือส่วนใหญ่จะกลับมาทำงานที่ไทยแล้วหรือยังไงครับทีนี้
ด้วยค่ะที่จีนก็มีค่ะส่วนมากจะเป็นทางด้านเพลงใช่ค่ะแล้วก็พอดีเรื่องเพลงนี่รู้สึกว่านี่ก็ทำมาประมาณนึงแล้วแล้วก็ปลดล็อกไปกับชีวิตตัวเองได้บ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็กำลังจะเริ่มมาสู่หนทางการแสดงมากขึ้น
อ่า อ่าฮะ อ่า
ค่ะใช่
เรื่อง
ไป cast มาค่ะใช่แล้วก็แล้วก็ ค่ะ
ทำไมตัดสินใจรับงานแสดงที่เมืองไทยล่ะฮะ
จริงๆหนูไม่ได้เลือกว่าหนูอยากจะเป็นนักร้องหรือเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็อยากจะทำมาตลอดใช่ค่ะ
เหมือนเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองมากขึ้นในการ
หนูก็อยากให้ทุกคนได้เห็นหนูมากขึ้นในฐานะนักแสดงเพราะทุกคนก็คงจะเห็น part ในนักร้องมาพอประมาณแต่ว่าทางด้านการแสดงคนอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นมากเราเลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำด้านนี้ด้วย
อ่าฮะ อ่า มัน challenge ตัวเองยังไงในในการจะสวิตช์ตัวเองจาก part ของนักร้องแล้วพอมาเป็นนักแสดงมันจะต้องแบบ
หนูรู้สึกว่าจริงๆก่อนหน้านี้หนูก็พอถ่ายซีรีส์มาบ้างแต่ว่าคราวนี้เหมือนจริงจังมากขึ้นค่ะแล้วก็สวิตช์ยังไงหนูรู้สึกว่ามัน
อ่า
การแต่งเพลงมันคือการที่เอ่อเอาเล่าเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองไปในเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่เรามาเป็นนักแสดงมันเหมือนแบบเราต้องถ่ายทอด story ของคนบางคน
เออใช่ที่ไม่ใช่ตัวเองเออ
ด้วยตัวเราใช่ใช่หนูรู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งที่คนจะได้เห็นเน่ๆในอีกตัวละครหนึ่ง
เออ อ่าฮะ
อะไรแบบนั้นนะคะใช่
เราเตรียมพร้อมยังไงอ่ะนี่นี่เรื่องการแสดงเรื่องการพื้น basic พื้นฐานการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ของหนูเตรียมพร้อมยังไงส่วนตัวหนูคือหนูไปเข้าคลาส acting ใช่ค่ะแล้ว
การแสดงเลยเหรอต้องจริงจริงจริงจัง
จริงจังมากเป็นคนทำอะไรจริงจัง <laughs> ไม่เคยจริงจังกับชีวิตมากใช่ แล้วก็ อาจจะมีดูหนังบ้างค่ะ ใช่ แล้วก็อ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นค่ะ
งั้นแสดงว่าดูเราเราหา reference จากที่อื่นมาได้มามาร่วมมาใช้ในการทำงาน
หนูเป็นคนชอบศึกษาชีวิตคนอื่นนะคะใช่เพราะเรารู้สึกว่าชีวิตเราเราก็จะเจอแค่ชีวิตเรา แต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสไปทดลองเป็นชีวิตคนอื่น ก็เลยต้องดูหนังต้องอ่านหนังสือ เรื่องราวชีวิตชีวิตประวัติของคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่ตัดสินแต่ที่ตัดสินใจรับที่เปิดเผยได้หรือยังครับว่าเป็นเรื่องยังไงอะไรยังไง
เขาไม่ให้เปิดใช่ใช่ยังไม่ได้ใช่แต่ว่าก็ก็หนูรู้สึกว่าเป็นอะไรที่หนูตั้งใจทำมากๆ
ยังไม่ได้
แล้วก็คิดว่าแฟนๆน่าจะอยากรอดูใน part นี้ของเน่ในตัวตนในฐานะนักแสดง
บทที่ได้ครั้งนี้คือเป็นบทที่บทที่เราอยากเล่นอยู่แล้วใช่ไหมหรือยังไง
มีเน่รู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวเน่อยู่ในนั้นบ้างคือเน่รู้สึกว่าเน่
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เสียงเบาๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับเข้ามานะครับ
อ่ะ ผ่านเอาไหม
ได้ยินไหมครับพอดีพูดเสียงดังไม่ได้
เอาไปเลยได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดมีใครล้มนะครับ
ไปเลยอ่ะ
แล้วเกิดอุบัติเหตุผมจะ
ไปเลยเน่ๆไปเลยอ่ะ
ค่ะก็ก็ก็ถึงไหนแล้วลืม
ยกเลิก รวมพลตรงนี้ทั้งหมดนะครับ
เออเออ
ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับ
บทบาทของเนเน่มันมันไม่มีความเป็นตัว
เช่นเดียวกันกับตรงเสาต้นนั้น
อ๋อ
เนเน่อยู่บ้าง
ด้วยนะครับ
อ๋ออ๋อก็ก็ก็มันใกล้เคียงกับตัวหนูหนูคิดว่าก็จะสามารถเห็นหนูในมุมมองอื่นๆในมุมอื่น
มันโยกหลายรอบแล้วนะครับ นะถือว่า ให้ ดูแลความปลอดภัยกันนะครับ ไม่ได้อยากให้
เหมือนเราจะหันมาด้านการแสดงมากยิ่งขึ้น
มีใครบาดเจ็บนะครับ นะถือว่าเรารับผิดชอบร่วมกันนะครับ
หนูว่ามันได้หมดเพลงก็ยังทำอยู่ ตอนนี้ที่จีนก็มีเอ่อปล่อยอัลบั้มในเพลงในมุมมอง
ดูแลความปลอดภัยกันนะครับ
ในมุมอื่น
ไม่ได้อยากให้
เหมือนเราจะหันมาด้านการแสดงมากยิ่งขึ้น
มีใครบาดเจ็บนะครับ นะถือว่าเรารับผิดชอบร่วมกันนะครับ
หนูว่ามันได้หมดเพลงก็ยังทำอยู่ ตอนนี้ที่จีนก็มีเอ่อปล่อยอัลบั้มในเพลงในจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ส่วน part การแสดงก็สนใจอยากจะมาทำเต็มที่เมื่อก่อนหนูเล่นเป็นตัวประกอบ เมื่อก่อนหนูจะค่อนข้างแบบเออเขาเชิญไปเล่นเชิญอะไรเงี้ยแต่ยังไม่มีใครได้เห็นหนูในฐานะ
เออ เป็นตัวเองอ่า
บทนำใช่ค่ะมันก็ต้องมีความความจริงจังมากขึ้นใช่
อืม
เรายังเล่นบทไหนเป็นพิเศษไหมสำหรับเรา
หนูยังเล่นบทไหนเป็นพิเศษไหมส่วนตัวหนูไม่มีบทไหนเป็นพิเศษ แต่แค่รู้สึกว่า อยากได้พูดยังไงดีอะเอ่อต้องมีความเป็นตัวเน่อยู่ในนั้นใช่หนูอาจจะไม่ใช่นักแสดงที่สามารถแบบเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งได้แต่เราอยากจะแบบเออใช้ตัวเราถ่ายทอด story นั้นออกมา อะไรประมาณนี้
เหมือนค่อยๆเต้นค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะที่คาดเอาไว้
แต่ในส่วนของงานเพลงเนเน่ก็ยังไม่ทิ้งเนอะยังทำอยู่กับเพลงไทยหมายถึงหมายถึงเพลงไทยเออ
เพลงเพลงยังทำอยู่เพลงยังทำอยู่ค่ะ
เพลงไทยมีมาทำเพลงไทยด้วยใช่ไหมเนเน่
เพลงไทยหนูหนูมีทำเก็บเอาไว้ค่ะทำเก็บเอาไว้อยู่แล้วก็รอปล่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มีทำ
อ่า จะได้จะได้ฟังกันในปีนี้ไหมเนเน่เพลงไทยที่เตรียมที่ทำไว้มีจะจะได้ฟังในปีนี้ไหม
ค่ะ หนูคิดว่าน่าจะมีปล่อยภายในปีปีนี้ค่ะ เพราะว่ามีงานแบบพวก festival อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะไปขึ้นอยากจะไปร้องเพลงให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะใช่
อ๋อก็แสดงว่า festival ช่วงปลายปีเนี่ยจะมีเห็นเนเน่ขึ้นสักเวทีสองเวทีแน่นอน
ปลายปีเหมือนรู้สึกว่าหนูจะไปจีนเป็น
อ๋อไปจีน
festival ที่จีนใช่แต่ถ้ามีโอกาสที่ไทยก็จะจะขึ้นค่ะ
อ่าไปจีน เออเพราะว่าช่วงปลายปี festival ที่ไทยเยอะมากอะไรเงี้ย
โอ้ใช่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 
มีคนติดต่อมาบ้างไหมฮะเนเน่
ค่ะ
มีคนติดต่อมาบ้างไหมฮะ
มีติดต่อมีติดต่อมาค่ะ แต่ตอนนี้หนูแบบยังไม่มีเพลงที่ไล่ร้องได้
อ่า
<laughs> ใช่ ก็เลยทำอยู่ค่ะมี
เออก็เลยทำ
ก็เดี๋ยวรอปล่อย
ครับครับ
เราเราปล่อย
ไม่มีแผนจะทำเป็นแบบอัลบั้มไทยเลย
หนูแค่จะคิดคิดจะปล่อยเป็นซิงเกิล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 ค่ะใช่เพราะหนูเป็นคนที่ทำอัลบั้มแบบว่าให้เป็นแนวเพลงเดียวกันไม่ได้อะพูดยังไงนะคือคือหนูเป็นคนที่แต่งเพลงแล้วมันก็จะเป็น vibe ของของณตอนนั้น ของช่วงนั้นใช่ใช่พอพอมันรวมอัลบั้มมันก็จะแบบ วาไรตี้นิดนึงอะไร
เออ
มันจะมาคล้องกันไม่ได้ใช่ใช่
วันนี้แฟนๆมาเยอะแยะมากมายเป็นยังไงบ้างคะความความน่ารักของแฟน
แฟนๆมาเยอะมากเลยก็น่ารักมากค่ะ จริงๆแฟนๆเขาก็ติดตามมาตลอดทุกงานอยู่แล้ว แล้วยิ่งหนูกลับมาอยู่ที่ไทยด้วยเนี่ยเขาก็ happy มากๆได้เจอหนูบ่อยขึ้นค่ะก็เลย ก็ตั้งใจทำงานมากขึ้นใช่ค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามโปรเจกต์ใหญ่ของเน่ในอนาคตค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่ะ โอเคขอบคุณจ้าเนเน่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้ว
อ่า
อะไรคือหนึ่งนิ้วอ่ะ